สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำ รายการที่จะชวนทุกคนมาจุดประกายไอเดียด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ ที่อยู่รอบตัวเราครับ หลายครั้งในฐานะผู้ขับขี่นะครับ การใช้ยางรถแบบเดิมๆเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่ยางอาจจะรั่วซึมและทำให้เกิดความเสียหายกับยางรถ หรือถ้าล้อยางเกิดแตกฉับพลันเนี่ยก็อาจนำไปสู่อุบัติเหตุที่สร้างความเสียหายต่อทั้งชีวิต และก็ทรัพย์สินของผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ คงจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรามีล้อยางที่สามารถจะแก้ปัญหาทั้งหมดที่ว่ามาได้ แต่ยางที่ว่าเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง จะเป็นไปได้ไหมที่ยางรถเนี่ยไม่ต้องใช้ลม นวัตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นแล้วครับ เรียกว่ายางไร้ลมนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อที่จะแก้ปัญหายางแบน ยางแตกแล้วก็เพิ่มความทนทานนะครับ ที่ผู้ผลิตยางรถยนต์ชั้นนำหลายเจ้าเนี่ยกำลังพัฒนาขึ้น โดยมุ่งเน้นที่จะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ครับ เจ้ายางไร้ลมนี้ทำงานโดยใช้โครงสร้างซี่รังผึ้งที่ทำจากวัสดุยืดหยุ่นและแข็งแรง ถูกจัดเรียงในลักษณะรัศมีที่เชื่อมระหว่างแกนกลางล้อและขอบยางในลักษณะสมมาตร ช่วยให้แรงที่ส่งผ่านจากพื้นถนน กระจายไปทั่วโครงสร้างของล้ออย่างสม่ำเสมอ ลดจุดที่เกิดแรงกดสูง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของยาง แตกต่างจากยางรถยนต์ทั่วไปที่ใช้อากาศเป็นตัวรองรับน้ำหนัก ส่วนยางไร้ลมหรืออากาศนั้น ส่วนใหญ่จะใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงสูง เช่นใยคาร์บอนไฟเบอร์ หรือพลาสติกเสริมใยแก้ว ทำให้ยางมีความแข็งแรงทนทานต่อการเจาะทะลุ สามารถรองรับน้ำหนักของรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทนทานกว่า 2-3 เท่า เมื่อเทียบกับยางปกติ เนื่องจากไม่มีการเสื่อมสภาพจากแรงดันลม เมื่อไม่ต้องมียางอะไหล่และยางที่ใช้มีอายุการใช้งานนานขึ้น ก็จะช่วยลดขยะและลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้มากกว่าการใช้ยางรถยนต์ทั่วไปถึง 30-50% นักวิจัยไทยเองก็เล็งเห็นความสำคัญของการขับขี่ปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับทำให้มีการวิจัยแล้วก็พัฒนายางไร้ลมเช่นกันครับ โดยผสมผสานข้อดีของยางใช้ลมทั่วไป และยางล้อตัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในนวัตกรรมล้อยางรถยนต์ของไทย ที่มีความแข็งแรงทนทานเข้าด้วยกัน เกิดเป็นนวัตกรรมยางไม่ใช้ลม ที่วิจัยและพัฒนาโดยศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ MTEC ทำให้ยางไม่ใช้ลมที่พัฒนาขึ้น นอกจากจะไม่เกิดการรั่วซึม หรือระเบิดจากการถูกของมีคมเจาะทะลุแล้ว ยังมีน้ำหนักเบาและสามารถใช้กับยานยนต์ที่มีความเร็วสูงได้ ซึ่งปัจจุบันต้นแบบของยางล้อไม่ใช้ลมนี้ ได้นำไปทดลองใช้กับรถกอล์ฟที่ต้องวิ่งบนพื้นผิวที่หลากหลาย ทั้งพื้นหญ้าและพื้นถนน นวัตกรรมยางรถยนต์นั้นถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ต้องฝากวิศวกรวัสดุ วิศวกรยานยนต์ วิศวกรเครื่องกล และวิศวกรด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ในการต่อยอด และพัฒนานวัตกรรมยางไทยให้ประสบความสำเร็จต่อไปครับ นวัตกรรมล้อทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับถูกพัฒนาขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ลดการซ่อมบำรุง แล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และก็ยังเป็นต้นแบบของการพัฒนายางรูปแบบใหม่ๆ ในอนาคตที่จะช่วยเพิ่มความอุ่นใจในการขับขี่อีกด้วยนะครับ ยังมีนวัตกรรมอะไรเกี่ยวกับการขับขี่ที่เราน่าจะพัฒนาอีกบ้าง ลองมาต่อยอดความคิดกันนะครับ เพราะนวัตกรรมล้ำสมัยอาจจะเกิดขึ้นได้จากไอเดียของคุณครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำ วันนี้ สวัสดีครับ